ฟังคักๆไทยคำลาว
โอ
ห้นึ่งสองสามบ่แม่นหนึ่ง
โอ้
ไปหาจับรัฐบาลไว้ก่อน เพื่อออก
อืม
ถ้าออกตรงกลางก็ไม่ได้เงินต้องออกหน้าถ้าซื้อรัฐบาลนะออกหน้า
อ่า
ออกหน้ากับออกหลังโอ้หลัง
อืม
แม่นบ่
หลังก็มี
ครับผม
อืม
อืมหมุน
หมุนหมุนคู่หน้าคู่หลังได้
อืม
ค่ะ
รัฐบาล อ่า
อืม
เอาแปดสองเลขล่างซะอ่ามันจึงจะได้เงิน
ฮะ โอ
อืม้
แปดสองเลขล่างเลย
อืมเพิ่นว่าเพิ่นงุ่มลงข้างใต้นี่
อ่า อ่างุ่มไว้เด้พี่น้องงุ่มไว้
อืม
ซุ่มซักไว้แล้ว
ซุ่มซักไว้เด้ซุ่มตีนไว้ก็บ่ได้เด้ อืมบ่อยู่
บ่อยู่บ่มาหาเอง
อ่าต้องซักจึกลงขี้ดินไว้พี่น้อง ดิ้นบ่ดิ้นหลุดก็แล้วกัน อ่า แต่ว่าเน้นๆก็คือแปดสองนะปูเนาะ
อืมแปดสองเอาเลขล่าง
อ่า อ่า อืม
เอาวงกลมเลยแปดสอง
วงกลมนี้เลยปู
อ่าเน้นแปด
เออ
วงกลมแปดสอง
สองพี่น้อง
เออผู้ใดจะมาได้ก็ห้อยห้อยแปดสองไว้
อ่า อ่า
เขียนไว้ข้างใต้พี่นะปู
ผู้ใดบ่มีแปดก็บ่ต้องเอาใส่
อ่า
เออ
อืม เน้นเน้นพี่น้อง อ่า
ฝากไปถึงคุณนายแม่ด้วยเด้ออืมแม่
อืม
ชื่อ
เอาปูจับอีกสักหน่อยที่วงแล้ว คุณแม่ยังคุณแม่สาเหรอ
คุณแม่สาแน่
อ้าว
อืม
คุณแม่
วงกลมให้แล้ว
คุณนายแม่
อืม
อยู่กรุงเทพนั่นน่ะ
โอ้
อืมเอาพี่น้องเพิ่นวงให้แล้ว
อืม ถ้าได้ดูนะ อ่า เออนี่แหละ
อืม
แปดสองนี่แหละถ้ามา
อืม ถ้าใครชอบสามตัวก็สี่แปดสองนะปูเนาะ
อืม อืม
อืม
อย่าไปตีวงกลมนี่อีกเนอะ
อ่า
อืม
ถ้าตีวงกลมอีกก็อีกอ่ะ
โอ
โอ
นะ
้ยหลายตัว
้ย
เออ
แล้วเจ้
เออมันจะหลายตัวไป
จักแหลขึ้นเลือกแล้วปูซุ่มเนาะ
อืม
อืม
ซุ่มงุ่มไว้เนาะ
เออ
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 อืม
อืม
<laughs>
กำกำปั้นลงติ
อ่า กำกำปั้นพร้อม
อืม
เออ
เออ
สั้นแล้ว
บางนึงกับยอดนี่แหละปู
กำปัง
เออ
อ่า
โอเคสองคางนี่แหละ
อ่า
โอเคยังไงโอเคสอง
โอ
เออ
นี่เนาะเออโอเคยัง
เคนี่
เออ
สามพันสองอัน
เออ
เนาะออกมาจังตีถือ
เออ
แต่ว่าทีนี้กำกำปั้นเลยดิ
โอ้
กำ
เขา
เออ
กำปั้น
ก็ปั่นมาได้ป่ะ
เออ
อืม
เนี่ยปู
กำปลาสองตัว
ยกสองข้างบ่ติ
อืม
เออ
ยังอีกเหรอปู
ปริศนาละเอาแล้วแต่จะคิดมันจะหลายตัว
เออ เออ
เอางั้นนะ
พิจารณาใช้วิจารณญาณในการรับชม
เออ จะเอาวงกลมนี่เป็นศูนย์ก็แล้วแต่
อื
เออ
อืม
ม
อืม
โอ้บ้านนี้เขียนเลขแปดงามอยู่
โอ
อื้ ม
อ่าเลขแปดงามงามกว่าสี่งามกว่าสอง
อ๋อ
โอ้
โอ้
อืม
แปดงามก็มูพี่น้องตัวเดียวแปดเลย
อ่า
อ่า อ่าพี่น้อง พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะชุดต่องวดปู่ฤาษีว่างจอกหลอกครับผม อ่า เนาะให้แล้วให้เลย
อืม
อ่า เลยเฮ่งเฮ่งบางกวางมัน
เพลงไทยคำลาวเขามาร้องให้ฟังเพลงบักไทยคำลาว
หือ หือ ว่า
หนึ่งสองสามอย่าลืมเจ็ดเก้า
โอ้
หนึ่งสองสามอย่าลืมเจ็ดเก้าบักคำลาวมันร้องจนจนได้ โอ้ยอัดแผ่นเสียงนั่นน่ะเคยได้ยินไหมนักร้องบักคำลาว
โอ้ ว้ายบ่ได้เกิดบ่ทันปู
เออ หนึ่งสองสาม
อืม
เจ็ด เก้า
อืม
บักไทยคำลาวเนอะ
เจ็ดเก้า อืม ไทยคำลาว
ไทยคำลาว
โอ้
อืมฟังคักๆไทยคำลาว
โอ
ห้นึ่งสองสามบ่แม่นแอดคาราบาว
เออ
แอดคาราบาวมันเป็นเป็นไทย
อืม
อืม
อ่าพี่น้องปริศนา
อ่า
อืม
ไทยคำลาว
ครับ
นักร้อง
อ๋
อ่า
ร้องเพลง
อ
อืม
หนึ่งสองสามเจ็ดเก้าโอ้ย
อ่า อ่า
อ่า
เอาเอาเลยหน้าเดียวนี่แหละรวมกันเลย
โอ้
อืม
ทำไมมันร้องเพลงอันนี้เนาะเมื่อคืนนี้แหละมันมา
อ่า
เปิดเสียงดังเอ้า
โอ
บ่แม่นว่าอัน
้
อะไรนะ ที่อยู่ห้วยเนี่ย
อืมทั้งไทยทั้งลาว
อืม
เออ
นึกว่าเขาเปิดเครื่องไฟนี่
<laughs> โอ
โอ้มันร้อง้เพลงมาติปัว
ร้องมาแล้ว
โอ
ปา
้
หนึ่งสองสามเจ็ดเก้า
ดโท อืม
อืม
เจ็ดเก้านะบ่แม่นเจ็ดเก้านะเจ็ดเก้านะ
อื
โอ
ม
้
เสียงลงลาวๆอยู่
อืม อืมเอาพี่น้องเนาะเป็นปริศนา
อืมตั้งเอา
ฝาก
อ่า
พิจารณาเอา
ฝากพี่น้องไปทางสปป.ลาว
อ่า ครับผม อ่า
ห้อยไว้ห้อยไว้
ห้อยไว้พี่น้อง
อืม
ห้อยไว้
อ่าเพื่อฮอดพุ่นละไม่แน่บ่นอนดอก
อืม อืมไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆเออไปน้ำกันเบิดรถ
อ่า ไทยคำเล่าว่าสั่นพี่น้องเออ
ไทยคำลาว
เออ
บ่แม่นเลขไทยนะ
เออ
อืม
เป็นของฝั่งลาวเขา
อื
คนก็คนลาวร้องเนาะ
ม โอ
ร้องขึ้นมา
้
นึกว่าปลัดแอดเปิดเครื่องไฟ
<laughs>
แต่แต่เขาคงบ่ร้องเพลงลาวหรอก
เออ เออ โอ้ เอากิน
ตื่นมาเลยมาถามแม่เนี่ยเอ้าเขาเปิดเครื่องไฟแม่นบ่
อืม อ่า
เปิดอยู่ ว่างั้นบางบางทีก็เป็นอะไรนะ
เออ เออ
รถรถขายของว่างั้น
น่ามันมีหลายเวอร์ชันนี่
อืม
เปิดเปิดกระจายเสียงให้คนรับชมรับฟัง
อืม
เอา
หนึ่งสองสามเจ็ดเก้า
โอ
อืม พิจารณาเอา
้
เอฟ ซี เอ้ยนะคะใครที่รับชมไลฟ์สดอยู่
อ่า อื ม
อันนี้ของแถม
อ่า
ของแถมของแถมพี่น้อง
เป็นน้ำจิ้ม
อ่าไม่แน่อาจจะถึงอ่า
อืม
ชุดใหญ่เลย
วันที่วันที่หนึ่งมิถุนา
เออไม่แน่อาจจะถึงนู่นก็ได้
เออไปได้
อืมไปได้อ่าไปกินจ้อๆนี่ก็ได้พี่น้อง
อืม
เนาะ สำหรับแนวทางที่วางตอกหลอกครับผม
ค่ะ
แต่แน่ๆคือแปด
อ่ะ
พี่น้องไทยเราแท้ๆเนี่ย
โอ้
ไปหารัฐบาลไว้เลยถ้าผู้ใดมีแปด
อืม
อันนี้คิดว่าจะไปหาอยู่นั่นเนี่ย
อืม
อ่า
ไปที่กันมาปู
อืม
คันนุบๆนี่เดี๋ยวนี้
<laughs> ขั้นอีกแล้ว
ถ้าเออถ้ามันคันตามเนื้อตามตัวนี่แม่น
เอาไปขั้นมันอยาก
อืม
เออ
เดี๋ยวออกไปล่าแล้ว
ออกไปล่าแล้วจะไปหาแปดนี่นะ
เออ โอ้
เพราะรถคันนี้มันมีแปด
เออ
โอ้
อืม
ออกทั้งสามตัวสองตัว
เออออกหลาย
อืม
ออกหลายรอบพี่น้อง
รอบละ รอบนี้จะไปจัดการแปดมันจะอยู่ไหนก็จะเอาแปด
เออ เออ
อืม
เออโอ้ติดแปดไว้ได้พี่น้องเด้อสำหรับแนวทางปู่ฤาษีครับผมเนาะ
ค่ะ
อ่า
ถ้าผู้ใดบ่มีแปดนี่แห้ว
อืม วดเป็นเศรษฐี
เป็นเศรษฐี
อืม โอ้เอาพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ชุด
อ้าวโชคดีนะ
อ่า
สาธุค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวร่ำร่ำรวยกันมีเงินมีทองเนื้อมันมัน
อ่า อืมอืม
สาธุสาธ
มานทั้งผู้บอกผู้ให้
ุ
อืมอืม
ผู้ซื้อ
อืม
แปดเนี่ยไปหารัฐบาลไปเลยผู้ใดบ่มีแปดก็แล้วแต่
อืม อืม
อันนี้บ่ฟังเสียงผู้ใด
อืม
ถ้าบักคำลาวมาลงเพลงหนึ่งสองสามเจ็ดเก้า
อืม อื
อืม
ม บอกพี่น้องเนาะฝากตอนนี้ที่ครับผม
ไปอยู่ด้วยกันแทบไปอุดร
อืม อ่า
สตางค์
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย
เอาสั่นละพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีคร
ค
ครับนี่ครับ
ั บ
่ะ
เอาตัวโศกๆมันๆได้อพี่น้องเด้อ
อ่ะ
จากพิจารณาเบิ่งเอา
เฝ้าเฝ้าไปหารัฐบาลเนี่ย
อ่า
รัฐบาลไว้
อืม
มันออกขายแล้วไปแล้วนี่
อ่ะเดี๋ยวจะสรุปพี่น้อง
ยังครับยังไม่มาเลย
เห็นกันหรือยังพี่น้อง เอฟ ซี
อืมสงสัยจะมาไม่ถึงแล้วมั้งถ้าได้ยินอย่างนี้ อืม
จะล็อกไว้โคราชนั่น
เออเขาล็อกไว้แล้ว มาไม่ถึงหรอก อืมเพราะว่า อ่า หยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะพี่น้องเด้อถ้าใครที่รอแนวทางปู่ฤาษี ครับผม
อ่ะ
อ่า
โอ้เดี๋ยวนี้มันถูกง่ายอยู่
อืม
หลายตัวก็ยากแน่
อืม
ฝนบ่ตกบ่อุดรน่ะ
เห็นไหม
อืม อ่ะพี่น้องนะ
เอาเอาเห็นไหมพี่น้อง
อ่ะ อ่ะ อ่ะฝากตอน เอฟ ซี ครับผมเนาะ อ่ะสุขุ
จะได้สว่างสว่าง
อืม เนาะ
สี่แปดสองพี่น้อง
อืม
แต่ว่าเน้นเน้นแปดสองใครงบน้อย
อืม อย่าลืมแปดแปดนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม
กันไว้ยังไงนี่แหละ
อืมแปดแปดนะ
อ่าแปดสองคนจะว่า
บางนึงก็ยกมือขึ้นศูนย์หก
อ่า ไม่แน่นะ กันไว้ยังไงแปดแปดพี่น้อง
เอาตัวกัน
อืมอืม
นะฮะ
อืม
เอาแคปภาพ
อืม เนาะชุดต่องวดได้อพี่น้องเด้อ สำหรับปู่ฤาษีแต่ว่าสามตัวกะปูเอามาใส่เพิ่มเติมให้แต่ว่าปู่จะเน้นให้สองตัวนั่นแหละ
ค่ะ
เนาะ อ่า สำหรับแนวทางปู่ฤาษีว่างจอกรอครับผมเนาะ
อืม
สุดท้ายนี่ก็ขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีหมานนำกัน เอฟ ซี ที่ติดตามปู่ฤาษีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อ่าเป็นกำลังใจกับทีมงานทางช่องที่ตามหาแนวทาง ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนครับผม เนาะ สำหรับคลิปนี้ เฮงเฮงปังปัง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า มีเงินลงให้ลงหน้าว่าสั่นพี่น้อง
ค่ะ
ตามนั้นครับผม
ค่ะ
เนาะสวัสดีครับ ทุกทุกท่าน ติดแปดไว้พี่น้อง
ได้ยินนะคะ
เนาะติดแปดไว้ครับผมเนาะ อ่ะบรรยากาศ วางจอกตอนเย็นตอนค่ำ เนาะตามนั้นครับผมขอให้เฮงๆปังๆ